สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาชมการทำสีไก่ทอดหนังกรอบนะครับ เอาไปทำทานทำขายกันได้ง่ายเลยครับ ครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปชมเลยครับ ครับส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นน้ำส้ม หนึ่งจุดห้า กิโล น้ำเปล่า หนึ่ง กิโล แบะแซ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม จิ๊กโฉ่แปดสิบ กรัม แล้วก็จะเป็นเหล้าขาวนะครับ สี่สิบ กรัม ส่วนผสมเหล่านี้หาซื้อได้ง่ายนะครับที่ห้างแมคโครนี่มีขายทุกอย่างเลยนะครับ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ไปหาซื้อได้เลยนะครับ ไปที่เดียวจบเลยครับ ได้ทุกอย่างนะครับ ครับไปชมวิธีการทำเลยครับ วิธีทำก็ นี่นะครับ เป็นน้ำส้มเทลงไปก่อนเลยครับ แล้วก็จิ๊กโฉ่แบะแซนะครับ แบะแซนี่ก็จะเหนียวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ใส่เพื่อให้ ส่วนผสมนี้ไปเกาะที่หนังนะครับ ใส่ลงไปให้หมด นี่นะครับ เทลงไปเลยน้ำเปล่า จิ๊กโฉ่นี่นะครับ แล้วก็เหล้าขาว เทลงไปเลย แล้วก็นำส่วนผสมต่างๆนี้ครับ ไปตั้งไฟครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็เคี่ยวอยู่ที่ประมาณสิบนาทีนะครับ ไม่ต้องเคี่ยวนานมากนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ใช้เป็นหม้อสแตนเลสนะครับ อย่าใช้เป็นกระทะกระทะเหล็ก เพราะว่า จิ๊กโฉ่หรือน้ำส้มเนี่ยเป็นกัดนะครับ จะจะไปกัดเนื้อกระทะเสียนะครับ ให้ใช้เป็นหม้อสแตนเลสอย่างนี้นะครับ เคี่ยวไปเลยวันสิบนาทีนะครับ ครับก็เคี่ยวมาประมาณสิบนาทีนะครับ สีเราก็ได้นะครับ ก็จะห้วนลงมานิดนึงแล้วก็จะมีความเหนียวขึ้นมานิดนึงอย่างนี้นะครับ สีก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการทำสีไก่ทอดหนังกรอบนะครับ เรียบร้อยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมพ่อบ้านแม่บ้านพ่อค้าแม่ค้านะครับ เอาไปทำทานทำขายกันได้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ